เมื่อเราหลับจิตของเราอยู่ที่ไหน คำถามนี้อาจฟังดูง่าย แต่กลับซ่อนความลึกซึ้งที่แม้แต่นักปฏิบัติธรรม หรือผู้มีญาณสมาธิขั้นสูง ก็ยังใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อเข้าใจ ก่อนจะไปรับชมนั้น ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ในทางพุทธศาสนา จิตไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่ง หรือดับสูญเมื่อร่างกายหลับไหล ตรงกันข้าม จิตยังคงเคลื่อนไหว เปลี่ยนแปลง และแสดงอาการอยู่เสมอ แม้ในขณะร่างกายไร้สติสัมปชัญญะ การหลับจึงไม่ใช่การดับ แต่คือการเปลี่ยนฐานที่ตั้งของจิต จากโลกภายนอกเข้าสู่โลกภายใน ในทุกๆคืน เมื่อดวงตาค่อยๆปิดลง เสียงรอบตัวเงียบลง และร่างกายก็เข้าสู่ห้วงนิทรา เราอาจคิดว่าทุกสิ่งหยุดนิ่งแล้ว แต่ในความเป็นจริงกลับมีบางสิ่งที่ไม่เคยหลับ และบางสิ่งนั้นก็คือจิตนั่นเอง มีคำถามมากมายที่หลายคนเคยสงสัย เช่น ขณะที่ร่างกายหลับนั้น จิตของเราหยุดทำงานหรือไม่ สอง หากจิตยังทำงานอยู่ มันกำลังทำอะไร สาม ทำไมเราจึงฝัน ทำไมบางคืนฝันชัดเจน แต่บางคืนเหมือนไม่ฝันเลย สี่ ฝันนั้นเป็นเพียงภาพลวง หรือเป็นสัญญาณบางอย่าง ห้า ขณะที่เราหลับตื่นในโลกหนึ่ง เราอาจกำลังตื่นจริงๆ หรืออยู่ในอีกโลกหนึ่งหรือเปล่า คำถามเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องความสงสัยธรรมดา แต่นำไปสู่การเข้าใจ ธรรมชาติของจิตอันลึกซึ้ง ที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ว่า จิตนี้มีธรรมชาติใสบริสุทธิ์ แต่เศร้าหมองเพราะกิเลสจรมาสู่ คำพูดนี้อยู่ในพุทธพจน์ ในมุมมองคนทั่วไป การหลับมักถูกเข้าใจว่าเป็นสภาวะที่ร่างกายและจิตใจ ปิดการทำงานเหมือนปิดสวิตช์ แต่ในทางพุทธศาสนา จิตนั้นไม่มีวันหลับ เหมือนร่างกาย ร่างกายนั้นหลับได้ สมองหลับได้ แต่จิตไม่เคยหลับ เพราะจิตนั้นไม่ใช่สมอง ไม่ใช่เนื้อหนัง แต่คือธาตุรู้ที่คอยรับอารมณ์ เปลี่ยนแปลง และเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ในพุทธอภิธรรม จิตคือสภาพธรรมที่รู้อารมณ์ ไม่มีรูป ไม่มีตัวตน ไม่หยุดนิ่ง และเกิดดับตลอดเวลา แม้แต่ขณะหลับ ขณะที่เรานอน ร่างกายอาจปิดระบบประสาทสัมผัสภายนอก แต่จิตกลับยังเคลื่อนไหว โดยมีภวังค์จิตทำหน้าที่รองรับการดำรงอยู่ของชีวิต ลองนึกภาพแม่น้ำสายหนึ่ง กลางวัน แม่น้ำสายนี้อาจเต็มไปด้วยผู้คน พายเรือ จับปลา มีกระแสน้ำกระทบฝั่ง แต่พอกลางคืน เงียบสงบ แต่แม่น้ำก็ยังไหลอยู่ เช่นเดียวกับจิตของเรา กลางวันรับรู้ภาพ เสียง อารมณ์ต่างๆ ส่วนกลางคืน ไม่มีแม้สิ่งเร้า จิตก็ยังไหลอยู่ แต่อาจไหลลึกสู่ภายใน ไปสู่ภวังค์หรือกระแสจิตที่ลึกเกินกว่าจะรู้ตัว ในพุทธศาสนาไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร แม้แต่จิตก็เช่นกัน จิตเกิดดับในทุกขณะ เร็วมากจนไม่อาจจับจังหวะนั้นได้ พระอภิธรรมกล่าวว่า ในหนึ่งวินาทีอาจเกิดจิตนับล้านขณะ ทุกครั้งที่จิตดับ จะมีจิตใหม่เกิดขึ้นรับช่วงต่อ วงจรนี้ดำเนินต่อเนื่องแม้ในขณะหลับ เพียงแต่ว่าในตอนหลับจิตจะหยุดการรับรู้อารมณ์ใหม่จากภายนอก แล้วเข้าสู่จิตในภวังค์ซึ่งทำหน้าที่คล้ายพื้นหลังของจิต จิตในภวังค์จะไม่คิด ไม่รับรู้สิ่งใดแบบปกติ แต่ยังคงมีอยู่ต่อเนื่อง เป็นกระแสแห่งชีวิตที่รองรับจิตขณะอื่นๆ แต่เมื่อจิตหลุดออกจากภวังค์ชั่วคราว มันอาจไปยึดอารมณ์บางอย่างไว้ นั่นคือที่มาของความฝัน ความฝันก็คือภาพสะท้อนของอารมณ์จิต ซึ่งอาจเป็นความจำ ความคิด ความกลัว หรือแม้แต่กรรมเก่าที่ผุดขึ้นมาทำงาน ในบางกรณี ความฝันอาจลึกซึ้งถึงขั้นเป็นการล่องของจิตไปยังมิติอื่น หรือแม้แต่รับรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หากจิตละเอียดพอ แต่ก่อนที่เราจะไปไกลถึงคำถามว่า ตอนหลับนั้นจิตไปอยู่ที่ไหน เราต้องย้อนกลับมาทำความเข้าใจก่อนว่า ในทางพุทธศาสนาแท้จริงแล้วคืออะไร หลายคนเข้าใจผิดว่าจิตคือสมอง หรือเป็นการทำงานของระบบประสาท แต่ในทางพระพุทธศาสนา จิตเป็นสิ่งที่ลึกกว่านั้น จิตไม่มีตัวตน ไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ ไม่ใช่เนื้อหนัง ไม่ใช่อวัยวะ พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า จิตมีธรรมชาติรับรู้อารมณ์ เป็นใหญ่ เป็นประธาน นำไปในวิถีทั้งปวง บทนี้อยู่ในธรรมบท แปลได้ว่า จิตเป็นเพียงสภาพธรรมชาติที่มีหน้าที่รู้อารมณ์ คือรู้ทุกสิ่งที่มากระทบทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ แต่จิตเองไม่ใช่สิ่งที่เป็นเจ้าของการกระทำ ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา หากฝึกให้เห็นตามนี้ จิตจะเป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป เมื่อเราฝัน แสดงว่าจิตถอนตัวออกจากภวังค์ ไปยึดเอาอารมณ์บางอย่างขึ้นมารับรู้ อาจเป็นความทรงจำ ความอยาก ความกลัว หรือกรรมเก่าที่สะสมไว้ ฝันจึงไม่ใช่ของลวง แต่คือกระจกสะท้อน สิ่งที่อยู่ลึกที่สุดในใจ บางก็สะท้อนอารมณ์ปัจจุบัน บางก็เป็นผลของจิตกรรม ที่ฝังอยู่ในเบื้องลึก บางครั้งจิตที่ละเอียดและสงบมาก อาจไปรับรู้อารมณ์ในภูมิที่สูง เช่น หนึ่ง โลกทิพย์ สอง พรหมโลก สาม หรือแม้แต่การเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ซึ่งในทางพุทธศาสนาไม่ถือว่าเหนือธรรมชาติ แต่เป็นการเปิดของจิตที่สัมผัสได้หากฝึกพอดี และนี่คือตัวอย่างจากประสบการณ์ของพระอริยสงฆ์ ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติหลายท่าน เช่น หลวงปู่ดุล หลวงปู่มั่น หลวงพ่อชา ล้วนเคยกล่าวไว้ว่า ขณะที่คนธรรมดาหลับไปด้วยความมืด พระอริยเจ้าหลับไปด้วยการรู้ แม้ร่างกายจะหลับ แต่จิตก็ยังตื่นรู้อยู่เสมอ จิตของผู้ที่ฝึกสมาธิภาวนาอย่างชำนาญ จะไม่กลับไปอยู่ในภวังค์แบบหยาบๆ แต่เปลี่ยนเป็นภวังค์ระดับสูง ซึ่งสามารถรับรู้อารมณ์ละเอียด เช่น อัปปนาสมาธิ หรือการเข้าสู่ฌานได้แม้ขณะนอน นั่นคือคำตอบว่าจิตไม่เคยดับ แม้ขณะร่างกายดับสติ หลังจากที่เราเข้าใจว่าขณะหลับนั้นจิตไม่ได้ดับหายไป แต่เปลี่ยนจากการรับรู้อารมณ์ภายนอก สู่การเคลื่อนไหวภายใน เราจึงมาถึงสิ่งที่เรียกว่าภวังค์จิต ภวังค์จิตคืออะไร ภวังค์จิตนั้นเป็นคำเฉพาะในพระอภิธรรม หมายถึงจิตที่ดำรงไว้ซึ่งความเป็นบุคคล จิตที่ไม่ได้ไปรับรู้อารมณ์ใหม่ๆ แต่ยังมีอยู่ และเป็นสภาวะกลาง ระหว่างจิตที่ทำงานรับอารมณ์ เช่น เห็นรูป ได้ยินเสียง ภวังค์ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เปรียบเหมือนการที่ไฟหรี่ลง เหลือเพียงเปลวไฟสวัยอ่อนๆ และรอเวลาที่เชื้อใหม่จะจุดขึ้นมา ในวงจรการนอนแต่ละคืน จิตจะหมุนเวียน เข้าออกจากภวังค์ตลอด เช่น ก่อนฝันนั้น เมื่อหลับลึก จิตเข้าสู่ภวังค์ สงบ เงียบ ไม่มีภาพ สอง ช่วงฝัน จิตถอนตัวขึ้นมาจากภวังค์ชั่วคราว ไม่รับอารมณ์ภายใน เช่น ความจำ หรือกรรม สาม หลังฝัน เมื่อฝันจบ จิตกลับสู่ภวังค์อีกครั้ง และมันจะซ้ำไปซ้ำมา จนกระทั่งจิตถอนจากภวังค์เข้าสู่จิตตื่น หรือจิตปรุงแต่งขณะตื่นในตอนเช้า ในขณะจิตเข้าสู่ความฝัน บางครั้ง กรรมที่เราสะสมไว้จะผุดขึ้นมา เป็นทั้งตัวอารมณ์และเงื่อนไขที่ทำให้ฝันนั้นเกิด พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า สัพเพธัมมาสักกาอัตถิ สรรพธรรมทั้งหลายมีกรรมเป็นแดนเกิด หมายความว่าไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุกรรม ความฝันของคนคนหนึ่งจึงไม่ใช่แค่เรื่องคิดฟุ้งซ่าน แต่มักเกี่ยวข้องกับกรรมเก่าที่เคยทำไว้ในอดีตชาติ หรือความยึดมั่นที่ยังไม่ดับไป หรือเป็นสัญญาความจำลึกๆ และอาจเป็นวิถีจิตที่ยังวนเวียนกับบางเรื่อง เช่น ความโกรธ ความรัก ความกลัว ตัวอย่างเช่น คนที่เคยฆ่าสัตว์ อาจฝันถึงการถูกไล่ล่า หรือคนมีเมตตามักฝันว่าตนช่วยเหลือผู้อื่น หรืออาจเป็นคนฝึกกรรมฐาน อาจฝันว่าตนเห็นแสง เห็นครูบาอาจารย์ หรือรู้ตัวในฝัน แล้วทุกคนเคยไหม ฝันถึงเรื่องหนึ่ง แล้วรู้สึกคุ้นมาก เหมือนเคยเกิดขึ้นแล้ว หรือฝันบางอย่าง แล้วต่อมากลับปรากฏขึ้นจริง ในทางพุทธศาสนา จิตที่ละเอียดพอสามารถรับรู้อารมณ์ที่อยู่นอกเหนือปัจจุบันได้ นั่นเป็นเพราะจิตไม่ยึดติดกาลเวลาอย่างที่ร่างกายทำ เมื่อหลุดจากประสาทสัมผัสภายนอก จิตถึงจะสามารถละลึกอดีตชาติ รู้กรรมของตน หรือรับรู้แนวโน้มของเหตุการณ์ในอนาคตได้ในรูปแบบของนิมิตหรือความฝันนั่นเอง พระพุทธเจ้าทรงตรัสเองว่า เมื่อบุคคลฝึกจิตจนบริสุทธิ์ สามารถละลึกชาติได้หลายชาติ ซึ่งบางครั้งก็ปรากฏในรูปของนิมิตในฝัน พระอริยสงฆ์หรือผู้ฝึกสมาธิ จิตของท่านไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของความฝัน แต่สามารถรู้ว่าขณะนี้กำลังฝันอยู่ หรือแม้แต่ควบคุมความฝันได้อย่างรู้ตัว สิ่งนี้เป็นผลของสติที่เจริญดีแล้ว จนจิตไม่เผลอแม้แต่ขณะร่างกายหลับ ท่านหลวงปู่ดูลย์อตุโลเคยกล่าวไว้ว่า ผู้ที่หลับอยู่หากยังมีสติ รู้ความคิดของจิตที่ไหลไป ย่อมรู้ได้ว่าแม้ขณะฝันก็ไม่มีอะไรน่าเชื่อถือ ทุกอย่างเป็นภาพปรุงแต่งของจิตเท่านั้น ในช่วงที่จิตเข้าสู่ความฝัน ไม่ใช่แค่ความคิดฟุ้งซ่านเท่านั้นที่ผุดขึ้น แต่บ่อยครั้งเป็นนิมิตกรรม คือภาพหรือเรื่องราวที่สะท้อนผลของกรรมเก่า หรือที่กำลังจะเกิดขึ้น ในพระไตรปิฎกบันทึกไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมไปสู่สุคติหรือทุคติ โดยมีอารมณ์สุดท้ายในจิตเป็นเหตุ ดังนั้น ฝันในบางคืนจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะอาจเป็นการเตือนหรือการส่งสัญญาณจากจิตส่วนลึก เช่น ผู้ที่ใกล้ตาย อาจฝันเห็นญาติที่ล่วงลับ หรือว่าผู้ที่สะสมกุศลบารมี อาจฝันถึงแสงสว่าง ครูบาอาจารย์ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าฝันไหนมาจากกรรม ในพระพุทธศาสนาแบ่งความฝันออกเป็นสี่ประเภท เรียกว่าจตุกกปัญจสัญญา ได้แก่ หนึ่ง ฝันเพราะธาตุกายเคลื่อนไหว หรือเรียกว่ากายิกะสัญญา เช่น ฝันเพราะอิ่ม หิว หนาว ร้อน ไม่มีความหมายเชิงกรรม สอง ฝันเพราะจิตคิดฟุ้ง หรือเรียกว่าจิตตสัญญา เช่น ความเครียด ความกังวล หรือคิดมากแล้วฝัน แต่ยังไม่ใช่กรรม สาม ฝันเพราะเทวดาแสดง หรือเรียกว่าเทวสัญญา เช่น ฝันเห็นถึงครูบาอาจารย์ เทวดามาปรากฏบอกเหตุ อันนี้เริ่มมีนัยยะ สี่ ฝันเพราะนิมิตกรรม หรือเรียกว่ากรรมสัญญา เช่น ฝันเห็นผลกรรมในอดีต หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อันนี้มีนัยกรรมแท้จริง การแยกออกต้องอาศัยสติ ความรู้ และความชำนาญ ผู้ที่ฝึกกรรมฐานย่อมแยกออกว่า ฝันนี้คือเรื่องปรุงแต่ง ฝันนี้คือสิ่งที่ต้องพิจารณาให้ลึก หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเคยกล่าวไว้ว่า จิตผู้ฝึกดี แม้ฝันก็รู้ตัวว่าไม่ได้ฝันเพื่อเพลิดเพลิน แต่ฝันเพื่อเห็นธรรม เพราะกรรมเปิดให้เห็นสิ่งที่ต้องแก้ เทวดาเปิดให้เห็นสิ่งที่ต้องทำ แล้วฝันนั้นจะไม่เสียเปล่าอีกต่อไป คนทั่วไปหลับแล้วปล่อยจิตไหลไป แต่ผู้ฝึกดีแล้วจิตหลับแต่ไม่หลง เมื่อเราเข้าใจว่าภวังค์คือรากฐานของจิต คือสภาพความนิ่งที่เป็นธรรมชาติแท้ เราจึงเข้าใจว่าความตื่นที่แท้จริงไม่ได้เกิดตอนลืมตา แต่เกิดเมื่อจิตรู้ทันแม้ตอนที่โลกทั้งใบกำลังหลับไหล ผู้ปฏิบัติธรรมจึงไม่สนใจแค่ว่าตอนตื่นมีสติหรือไม่ แต่ว่าตอนหลับนั้นจิตยังไหลตามกิเลสอยู่หรือเปล่า ตอนฝันจิตกำลังสร้างภพใหม่ไว้โดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า และการฝันรู้ตัวคืออะไรในพุทธศาสนา ในทางวิทยาศาสตร์ ฝันรู้ตัวคือภาวะที่เรารู้สึกว่า ฉันรู้ว่านี่คือความฝัน และฉันสามารถควบคุมการกระทำในฝันได้ แต่ในมุมมองของพุทธศาสนา สิ่งนี้ลึกมากกว่านั้น เพราะการรู้ตัวว่าฝันไม่ได้สำคัญเพียงเพราะควบคุมความฝันได้ แต่เพราะมันคือเครื่องพิสูจน์ว่าสติไม่เคยดับ แม้ขณะจิตอ่อนที่สุด และถ้าเราสามารถมีสติในฝันได้ วันหนึ่ง แม้เราจะตาย เราก็จะมีสติเห็นจิตของตนไม่ไหลตามกิเลส นั่นแหละ คือประตูสู่การพ้นทุกข์ และมีบันทึกมากมายที่กล่าวไว้ว่า พระอรหันต์นั้นไม่มีความฝัน หรือการฝันอย่างรู้เท่าทัน เหตุผลนั้นง่ายมากแต่ลึกซึ้ง หนึ่ง ไม่มีอาสวะ หรือเรียกว่าเชื้อแห่งกิเลส เมื่อไม่มีสิ่งให้ปรุงแต่ง ภาพฝันจึงไม่เกิด หรือเกิดก็เพียงแวบเดียว สอง ภวังค์จิตบริสุทธิ์ ไม่ดึงดูดกรรมเก่า เหมือนกระจกใส ไม่สะท้อนอะไรกลับมา สาม จิตตั้งมั่นด้วยสติสมบูรณ์ แม้ฝัน จิตก็ดูอยู่เฉยๆ ไม่เข้าไปเป็นตัวละครในฝัน บางองค์แม้จะฝัน แต่ก็กล่าวไว้ว่า รู้ชัดว่าเป็นเพียงนิมิตของจิต ไม่ใช่ของจริง เปรียบได้กับคนดูหนังที่ไม่หลงเข้าไปอยู่ในหนัง แล้วเราจะฝึกรู้ตัวในฝันได้อย่างไร แม้เราจะยังห่างไกลจากพระอรหันต์ แต่การฝึกรู้ตัวในฝันเป็นไปได้ และมีประโยชน์อย่างมหาศาล เช่น เจริญสติในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ เช่น ทุกย่างก้าว ทุกอิริยาบถ ตั้งใจรู้ ยกเท้าก็รู้ หายใจก็รู้ ขยับมือก็รู้ สอง ก่อนนอนตั้งจิตด้วยสติปัฏฐาน เช่น ภาวนาพุทโธ หรือลมหายใจเข้าออก จนจิตสงบ ตั้งเจตนาในใจว่าขอให้คืนนี้รู้ตัวในฝัน สาม ฝึกทบทวนหลังตื่น ในทุกเช้า พิจารณาว่าเราฝันอะไร รู้ตัวเมื่อไหร่ มีอารมณ์อะไรแฝงอยู่ สี่ ไม่ยินดีในฝันดี ไม่ยินร้ายในฝันร้าย แค่รู้ว่าเป็นภาพ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เมื่อทำไปนานๆ จิตจะเริ่มสร้างความเคยชินใหม่ จากเดิมที่เคยฝันแล้วหลง กลายเป็นฝัน แต่มีสติรู้เท่าทัน หลวงปู่มั่นเคยกล่าวไว้ว่า ผู้ที่ฝึกสติจริงจังจะไม่หลับเป็นหมูหลับ แต่จะหลับเหมือนนักรบวางดาบ พร้อมรู้ พร้อมตื่น และสุดท้ายนี้ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ อีกครั้งนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ